ทำให้ตายนายก็ไม่รัก เสี่ยงถูกใส่ร้ายใส่ความด้วยนะ อยากรู้ไหมเลขอะไรติดตามรับชมครูทิพย์ได้ในคลิปนี้ ชุดเลขคู่สุริยคราส ราหูกุมอาทิตย์ 1881 ทราบไหมคะ เลขชุดนี้มักสร้างปัญหาให้กับผู้ใช้งาน 1881 บางตำราว่าคู่เลขสุริยคราสชุดนี้มีผลร้ายกับเพศชาย มักทำให้ชีวิตของผู้ชายท่านนั้นต้องมืดมนอับจน หมดสิ้นหนทางโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่ครูทิพย์เห็นว่าถ้าเป็นคู่เลขโทรศัพท์มือถือ มันจะส่งผลในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานไม่ว่าท่านจะเป็นชายหรือหญิงก็ตาม ได้รับผลกระทบของคู่เลขที่เป็นคู่ศัตรูระหว่าง 1 กับ 8 นี้เช่นกัน ในเรื่องของการทำงานใครที่ใช้ 8118 ถือว่าเป็นคนไม่กลัวใครใจนักเลง กล้าแสดงความคิดเห็น จิตใจเด็ดเดี่ยว ยอมหักแต่ไม่ยอมงอ บางครั้งออกจากเจ้าอารมณ์ฉุนเฉียว และออกจะหลงตัวเองด้วยนะคะ เพราะเลข 1 กับเลข 8 เขาว่ามีอำนาจบารมีในตัวเอง พลังจิตเข้มแข็ง มีโอกาสเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อถือเรื่องโชคลาง และมักเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง และที่สำคัญระวังด้วยนะ ถ้าอยู่ในที่ทำงาน หรือในสังคม ใครที่มีเลขนี้อยู่มีโอกาสที่จะโดนเป่าหูจากคนรอบข้างได้ง่าย และนี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่เวลาทำงานเนี่ย มักจะกลายเป็นคนที่มีปัญหากับผู้ใหญ่ และมักถูกเพื่อนร่วมงานหลอกใช้แย่งผลงานตัดหน้าไปครอง บางครั้งคุณอาจไม่รู้ตัวว่าคุณชอบทำตัวเหนือคนอื่น ทำคุณกับใคร คิดว่าทำดีกับเขาแล้ว เขาไม่ได้เห็นคุณความดีของคุณค่ะ มักถูกนินทาถูกว่าร้ายลับหลัง นอกจากปัญหาเรื่องการทำงานแล้ว ถ้า 1881 ย้ายไปอยู่ตำแหน่งสุดท้ายซึ่งเป็นตำแหน่งโชคลาภและสุขภาพ บอกเลยนะคะ จะมีผลให้เจ้าของหมายเลข มีปัญหาโรคเกี่ยวกับทรวงอก ปอด หัวใจ หลอดลม ความดัน อาจเกิดปัญหากับผู้ใช้งานได้ และข้อแนะนำสำหรับคนที่ใช้ 18 หรือ 81 ให้หลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาททุกกรณี เพราะการมีเรื่องทะเลาะวิวาทไม่ได้ส่งผลดีกับคุณเลย และมีสติในการรับข้อมูลข่าวสารทุกครั้งตรวจเช็คให้ดีว่ามีความจริงมากแค่ไหน และ 1881 สรุปว่าดีไหม ก็เป็นเลขชุดหนึ่งที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าเป็นไปได้ มีคำถามมีข้อสงสัยอยากรู้อะไรฝากไว้ใต้คลิป ครูทิพย์จะมาตอบค่ะ ยังมีคลิปดีๆ ที่จะอธิบายความเป็นตัวตนเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์อีกในหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าทางด้านสุขภาพ หน้าที่การงาน โชคลาภเลขอะไร มีโชคลาภด้านไหน สุขภาพคุณจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามคลิปต่อไปของครูทิพย์895 นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ